สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้อยู่บ้านคนเดียวอีกแล้วค่ะ อยากทานอะไรแซ่บๆ เดี๋ยวตามป้าเข้าครัวกันค่ะ เมนูที่ป้านำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เป็นยำเส้นหมี่ขาวค่ะทำอย่างไรไปรับชมกันค่ะ นี่ค่ะ อยู่กับเจ้าตัวเล็กค่ะ เปียกปูน ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีเส้นหมี่ขาวแช่น้ำจนนิ่มนะคะ ส่วนน้ำยำก็จะมีน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ หอมแดงซอยค่ะ หรือจะเป็นหอมแขกก็ได้นะคะ พริกขี้หนูซอยค่ะ แล้วก็พริกป่น วันนี้จะยำด้วยกุ้งลวกนะคะ ส่วนผักก็จะมีผักชีฝรั่งต้นหอมค่ะ แล้วก็ถั่วฝักยาวซอยค่ะ ผักเคียงต่างๆตามชอบเลยนะคะ แล้วก็มีแคบหมูค่ะ เอาละค่ะ เรามาลงมือทำกันค่ะ เรามาปรุงน้ำยำกันก่อนเลยนะคะ อันนี้ป้าใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวค่ะ คลุกเคล้าให้น้ำตาลละลายนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ปรุงรสกันได้ตามชอบเลยนะคะ สำหรับสูตรของป้าเนี่ยบอกไว้ใต้คลิปนะคะ กดดูเพิ่มเติมได้ค่ะ เพิ่มน้ำปลาไปนิดนึง น้ำมะนาวจ้ะ ชิมรสกันได้ตามชอบเลย อันนี้ก็รสชาติถูกใจแล้วค่ะ ยำรสจัดๆเนี่ยค่ะ ป้าใส่ผงนัวนิดนึงนะคะ ไม่ทานไม่ต้องใส่ค่ะ หอมแดงซอยค่ะ พริกค่ะ กุ้งลวกค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้เราก็ไปลวกเส้นหมี่กันค่ะ พักน้ำยำของเราไว้ค่ะ เราก็ลวกพอเส้นของเราสุกนะคะ ก็ใส่ไปในน้ำยำเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็ผักชีฝรั่ง กับต้นหอมค่ะ เพิ่มความเผ็ดหอมนะคะ ด้วยนี่เลยค่ะ พริกป่นที่เราคั่วเองนะคะ ความเผ็ดจัดไปตามชอบเลย อืม ถูกใจจริงๆค่ะ เรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ กับแคบหมูกรอบๆนะคะ มันเข้ากันจริงๆค่ะ แล้วก็ผักต่างๆตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันค่ะ วันนี้ทานคนเดียวนะคะ จะหมดไหมเนี่ย นี่ค่ะ คำใหญ่เลย อื้อหือ อืม บอกว่ามันแซ่บถูกใจจริงๆค่ะ ลองทำรับทานกันนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้ ป้าฝากช่องของป้าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ และพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ